สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะ เกี่ยวกับกีฬาบาสเกตบอลนะคะ วันนี้เจนนี่ไม่ได้มาเปิด sport card นะคะ แต่ว่าจะมาเปิดโมเดลของนักบาสเกตบอลชื่อดังค่ะ อย่าง KOBE BRYANT นะคะ กล่องนี้มาในรุ่น ACE Player Black Mamba Mystery นะคะ ได้มาในราคา 3,000 นิดๆค่ะ ภายในกล่องนะคะก็จะมีโมเดลให้ลุ้นกันทั้งหมด 8 รุ่นนะคะ 8 ตัวละคร character นะคะ character แรกก็จะเป็นในรุ่นของ Season MVP นะคะ อันที่ 2 ก็จะเป็น Final MVP ค่ะ ตัวที่ 3 จะเป็นในรุ่น Olympic Gold ค่ะ ส่วนในตัวที่ 4 จะมาในรุ่น Championship นะคะทุกคน ต่อมาก็จะเป็นรุ่นตอนที่โคบี้ได้ 81 คะแนนนะคะ แล้วก็จะเป็น All Star MVP ถัดมาจะเป็นในตอนได้ Oscar Winner ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวเซอร์ไพรส์นะคะ แล้วก็ super surprise อันสุดท้ายก็คือตอน LA at 4 a.m. นะคะ ก็จะเป็นตอนที่โคบี้เนี่ยตื่นมาซ้อมนะ ตอนตี 4ทุกๆวัน อ่ะ เริ่มแล้วมาสุ่มเลยดีกว่าค่ะทุกคน ภายใน 1 กล่องนะคะ ก็จะมาทั้งหมด 6 โมเดลให้เลือกกันนะ ใน 1 กล่องเนี่ยจะได้แค่ 6 ตัว ส่วนอีก 2 ตัวเนี่ยก็คือก็ต้องไปลุ้นเอาว่าไปหาที่กล่องอื่น <laughs> เอองงไหมเอามาที่กล่องแรกนะคะ มาลุ้นกันว่าจะได้รุ่นไหน โอ้โห นี่เลยสีเหลืองๆ Season MVP ค่ะ ในกล่องก็จะมาพร้อมกับถ้วยรางวัล trophy นะคะเอามากล่องที่ 2 กันต่อเลยนะคะ ลุ้นว่าจะได้ตัว special บ้างหรือเปล่า นี่ อันนี้ Final MVP ค่ะ โหเท่มาก มีแว่นมาให้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นถ้วยรางวัล trophy มาให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็สามารถเอามาใส่ที่ตัวโมเดลได้นะ เป็นตัวโมเดลที่ขยับได้นะคะทุกคน มากล่องที่ 3 จะเป็นในรุ่นอะไรมาลุ้นกันค่ะทุกคน กล่องที่ 3 ได้ โอ้โห โอลิมปิกค่ะทุกคน น่ารักมากไอ้รุ่นนี้น่ารักมากนะคะ ตัวโอลิมปิกภายในกล่องก็จะได้ตัวเหรียญรางวัลมาด้วยนะคะ กล่องนี้ มาถึงตัวที่ 4 ค่ะ ตัวที่ 4 อันนี้ก็ลุ้นนะ เฮ้ย ตัว special ยังไม่ออกเลยนะเนี่ย มาดูดิคะว่าจะได้ตัว special กันบ้างไหม ตัวที่ 4 นะคะ ก็ โอ้โห ได้รุ่นตอนที่ได้ 81 คะแนนนะคะ รุ่นนี้ แล้วก็เขาก็จะแถมนี่นะคะ เป็นตัวป้ายนะ ที่เขียนว่าได้81 คะแนนมาด้วย มาถึงตัวที่ 5 แล้วค่ะทุกคน เฮ้ย โอ้ my god อันนี้คือตัวสไปนะคะตัวที่ได้ Oscar winner นะ ตัวสไปแต่ว่าตัว super surprise ยังไม่ออกนะทุกคน เฮ้ยโอ้ยดีใจอ่ะ ได้ตัวสไปนะคะ ก็ใส่สูทนะมาในลุคที่เท่ๆนะโคบี้ มาถึงกล่องสุดท้ายค่ะทุกคน ลุ้นสิคะว่า super surprise จะออกไหม กล่องสุดท้ายของเราได้ โอ้ตื่นเต้นได้อะไรเนี่ย ได้อ้าวได้รุ่นแชมเปี้ยนชิพนะคะ รุ่นนี้จะเป็นตอนที่ยังผมยาวอยู่เลยนะ ครบแล้วนะคะ 6 ตัว เราก็ขาดตัว All Star MVP นะคะ แล้วก็ตัว Super Spike นะคะ LA at 4 AM นี่ก็คือทั้งหมดที่เราได้มานะคะ ทั้งหมด 6 รุ่น 6 ตัวนะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามชมช anel ของเจนนี่นะคะ ก็ตอนนี้นะคะเรามีแฟนเพจเปิดแล้วนะคะ ชื่อว่า Lucky Sport Card Thailand นะคะ แล้วก็มีเป็น Instagram ค่ะ Lucky Sport Card Thailand ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ ก็จะมีการจำหน่ายแล้วก็ได้พูดถึงในเรื่องของ Sport Card นะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ